รูปยัง โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
Okay, sehr schnell. Achtung.
Hey, Papa, warum hast du was im Mund?
เซรีน่าสนุกไหมคะ
ค่ะสนุกมากเลย
สนุกมากเลยหนูปั่นจักรยานเหนื่อยไหมลูก <laughs> หนูไม่เหนื่อยเลยเหรอ เออหนูไม่เหนื่อยเลยเหรอคะเนี่ยค่ะเซรีน่าบอกว่าปั่นจักรยานไม่เหนื่อย <laughs> แก้มไปนู่นแล้ว ไปกันค่ะ
Ich bin auch eingesunken, aber noch Glück gehabt.
Aha.
สวัสดีค่ะ
Ja?
สวัสดีค่ะแล้วลูกหนูอยู่ที่ไหนคะ
หนูอยู่ตรงสนามเด็กเล่น
สวัสดีค่ะ
Du musst auch das sagen.
โอ้ป๊าป๊าด้วย
Sorry,
เออ
สวัสดีค่ะเลยนะ
<laughs> ป๊าป๊าด้วยวะเด็กคนนี้นะฮะ
ข้างหลังนู่นมีสไลเดอร์ใหญ่มากเลยค่ะ
เหรอ ไปเถอะ ไปเล่นอันนู้น
หนูไปแล้วค่ะ เร็วมากเลย
อือฮึไปแล้ว <laughs> มาถึงแล้วค่ะทุกคนป๊าป๊าพามาสนามเด็กเล่น แก้มวิ่งไปนู่นแล้วนู่นน่ะสนามเด็กเล่นนี่ค่ะไปนู่นแล้วนะ จะเป็นคลองน้ำแม่อันนี้เป็ดป่าค่ะ เป็ดธรรมชาติค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะโอ้ตัวนั้นสวยมากเลยดู บรรยากาศอย่างดีเลยค่ะ เป็ดว่ายน้ำ ไปแล้วนะลงจมไปแล้ว ไปแล้ว โอ้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่เคยมากันเลยค่ะ วันนี้อากาศไม่มีแดดด้วยค่ะ กินข้าวเที่ยงกันเสร็จป๊าป๊าก็เลยชวน ไปจะพาไปปั่นจักรยานเล่นเดี๋ยวจะพาไปสนามเด็กเล่นที่เราไม่เคยไป <laughs> เด็กๆพากันรีบแต่งตัวแล้วก็พากันออกมาเลยค่ะท่านผู้ชมดูค่ะ ไปกลับบ้านค่ะ ฝนจะตกแล้วค่ะ นี่ดูมืดตึ๊บมาเลยนะ <gasps> ว้าย
Ah, kommt kein Regen.
โอ้ใส่หมวก
Kommt ein Regen.
ใส่เองได้ไหมคะ โอ้โห
Mit
ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้หรอคะให้ป๊าป๊าปิดให้เลย
Aber kannst du mir zumachen?
<laughs> Ja, warte mal. Mach erstmal die Haare nach hinten. Hier auch.
Meine Haare sind besser noch lang.
Ja.
ผมหนูยาวอะเด็ก
ของแม่จะไม่ยาว
โอ้ผมแม่จำไม่ยาวหรอคะ ผมหนูหยองหยองไหม
ของหนูยาวยาวยาว
มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถกลับ
Warte,
บ้านค่ะ
zieh gerade den Rucksack an.
กลับอีกทางหนึ่งค่ะทุกคน หลงทาง ป๊าป๊ากำลังดูแผนที่หนูไป ลงไปทางเดียวกับพี่แก้มฝั่งนู้นค่ะ ทางกลับบ้านเราใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ไปกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่นี่ ตามทางแบบที่ปั่นจักรยานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมี ตามที่จอดรถหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาจะมีไอ้นี่ตั้งไว้ให้ <laughs> เรียกไม่ถูก
Engländer?
Darf ich das anfassen?
สำหรับแบบเติมลมเนี่ยค่ะ มีเติมลม
Oh.
รถเข็นรถ
แม่จ๋าคะ
เข็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอันนี้เป็น เครื่องมือต่างๆสำหรับแบบ ซ่อมรถได้อะค่ะ พวกจักรยานพวกเติมลมอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีไว้เป็นจุดๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ
Autoschlüssel wie immer.
อากาศก็ครึ้มๆ แต่ว่าแม่ <laughs> พาแวะ นี่ค่ะ จะได้ให้ทุกคนเห็นแบบนี้เนาะ อาจจะเคยเห็นบ้างจากคลิป อื่นๆเนาะนี่ค่ะจักรยาน
Ach so.
โอ้โห
Hallo Johannes?
ป๊าป๊าก็
Hallo?
น้องชายโทรมาพอดี นี่ค่ะ ตรงนี้มีต้นแอปเปิล
สิบสิบสิบ
ทำอะไรเนี่ยน่ะ
สิบ
หาซิปนี่ไงซิปอยู่ตรงนี้ไง
เฮ้
ดู
ตรงสิบ สิบ
ดู
สิบ
อะไรนะ หาซิปนี่ไงซิป จะใส่ปลอกหมอนก็หาซิปไม่เจอเอามาเอาหมอนมา ใส่ตรงไหนวางลงใส่เอง ใส่เองได้ไหม เอาหมอนวางลง <laughs> อยากใส่ ช่วยปูที่นอนเสร็จแล้วค่ะเมื่อเช้านี่แม่เอาผ้าลง เอาที่นอนลงไปซักเอาผ้าห่มลงไปซักให้ ได้ไหมให้แม่ช่วยไหมคะมาให้แม่ช่วยจับหมอนให้อะ จับหมอนนะเอามาใส่ โอ้โหไหนมาดูสิ หนูรอปิดซิปนะ เอาหันก้นให้ท่านผู้ชมทำไมล่ะนะ
เอ๊ะ
<laughs> อย่าหันก้นให้ไม่เอาหันหน้าสวยๆไปนะ ยิ้มสวยด้วยค่ะ โอ้ย ไหนดูซิเนี่ย เดี๋ยวรูดซิปเอานั่งลงดีๆรูดซิปนี่โอ้อันนี้มันต้องตัดออกหรอวะนี่ ตัดไหมเดี๋ยวค่อยตัดเนาะ
อือฮึ
เราไม่ได้ตัดเนี่ย
ไม่ต้องจับ
เอาไม่ต้องตัดอ่ะรูดซิปอ่ะจับซิปปะ โอ้โหโอ้โหไหนดู
ทำไมซิเป็นแบบนั้น
ทำไมเป็นแบบนั้น <laughs> ทำไมซิปเป็นแบบนั้น กี่ทุ่มแล้วเนี่ยจะ3 ทุ่มแล้วค่ะทุกคนข้างนอกยังไม่มืดเลยค่ะแต่ว่าเริ่มมืดละ2 อาทิตย์ได้แล้วค่ะเริ่มแบบเริ่มมืดเร็วขึ้นนะคะ
แม่
วาย ไอสวย
Drei und
เสร็จแล้วอ่ะจัดหมอนหมอนรูปอะไรบอกพี่ๆนะ
Mon Schmetterling.
ภาษาไทยคืออะไรตัวอะไร ผี
Pi.
ผีอะไร ผีใช่ไหมตะลิง
Schmetterling.
<laughs> ผีเสื้อค่ะ
Vier.
จัดที่นอนเสร็จแล้วเอาผ้าห่ม เฮ้ยคนลิงไปไหนแล้วล่ะมาทางนี้สิ ไปไหนอีกแล้ว อะไรมา เอาอะไรมา ฮะ เอาอะไรมาน่ะ เอามาหวีผมนะอันนั้นไม่ใช่หวี อันนั้นคืออะไรคะ
พี่แก้มบอกว่าคือลาเลเท
ฮะ
เลเทเลเท
เอาไว้ทำอะไรคะ
ไม่รู้
เอาไว้ทำผมอันนั้นอะทำผมตุ๊กตา
ค่ะ
มันไม่ใช่หวีนะหนูจะทำผมให้น้องเหรอหนูยังพับผ้าห่มก่อน เฮ้ย
ดิวันทำไมเด้
อะไรนะ ใส่แพมเพิร์สไหมวันนี้ ไม่ใส่แล้วค่ะ
ไม่ใส่แล้วค่ะ
ทำไมถึงไม่ใส่แพมเพิร์สแล้วคะ
เพราะว่าหนูไม่เป็นเด็ก
เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นเด็ก baby เหรอ หนูโตแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ไหมนะไหนตัวโตถึงไหนตัวสูงถึงไหนละ
ค่ะ สูงแบบนี้
โอ้โหสูงมากๆเลย ว้าว สูงมากเลยนั่นน่ะ นับเลขด้วยเหรอ
Eins, zwei, drei, 1 2 3 4 5 6 7 8
แล้วก็อะไรแปดแล้วอะไร
ไม่รู้
9
9
10
10
โว้ย ไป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 จะได้เตรียมตัวนอนละ บอกให้ไปนอนไปเล่นอะไรตรงนั้น
หนูไม่ใช่เล็ก
หนูทำอะไรคะ
หนูเก็บของ
โอ้หนูไม่ใช่เล่นหนูเก็บของเอ้า หนูไม่ใช่เล่นแต่ว่าหนูเก็บของเหรอคะ ง่วงนอนแล้วเหรอคะ แปรงฟันยัง ยังไม่ได้แปรงฟันเลยเดี๋ยวจะได้ไปแปรงฟันเนาะค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวแม่จะพา คนนี้น่ะไปแปรงฟันค่ะ
ไม่
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.